แอบมองใจที่แอบบอกเธอแต่เธอก็ไม่สนใจ สักคิดจะเอาวันนี้น้องๆ อะไรแล้ว น้องสคาร์ ผมก็มาเล่นเกมนี้นะครับผมที่บอกว่าอันดับหนึ่งของคลิปที่แล้วที่จะมาเล่นนะผมไม่ได้จะมาเล่นวันนี้นะครับ นะเป็นไงนั่นแหละผมจะต้องเอาซุปซามูไร นะครับ ผมจะเติมเสื้อตัวนี้ให้ได้ไม่เชิญไม่เชิญ ไม่รับจะไม่รับ ก็อิน เดี๋ยวผมจะเรียนแบบอินเนตนะครับ อินโทนมา อันนี้ก็คือเพลงเปิดคลิป เก่าของผมนะครับ ก็จะหยิบเพลงเปิดคลิปเก่ามาใช้นะครับ เพราะเกมนี้ก็เป็นเกมเก่านะครับ นะครับ น้องๆนะครับ สำหรับใครอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานผมก็จะเอาตัวเนี้ยซามูไรนะครับ นะครับ น้องๆ สุ่มสักอันเด้ เอ๊ะ ได้เลยวะ ไม่คุ้มเลย เย็ดเป็ดเอ้ย ไม่คุ้มเลย คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อทั้งสิ้นนะครับ จะไม่มีการตัดต่อนะครับ จะไม่มีการตัดต่อทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้นะ เราสายเหินนะครับ สายเหินกูนกระเจียวก็ได้นะครับ ข้าคือสายเหิน อ๋อโนยโนไว ข้าคือคุยเอ้ยคง เอาตัวอันนี้กัน เนี่ยขอใส่ดิอ่ะ คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อ ปกเสมือนกับไลฟ์สดนะครับ จะไม่มีการตัดต่อ จับแล้วก็กัน พุ่ง ท่านผู้ชมเชื่อไหมเดี๋ยวผมจะเมื่อผมอยู่หมู่บ้านตรงนี้แล้วผมจะไปหมู่บ้านตรงนู้น ใครไม่เชื่อก็ ดู อินโทนมา ว้าวโอ้ย ไอ้เจ้านี่ใครวะเนี่ยอียิงไปกัน มันใส่ไอ้แกะแล้วเนี่ยเป็นแกะ แกะแล้วไงไม่กลัว กูเกลียดแกะ แกะเหรอแกะเหรอ แกะเป็นใครกันแน่เนี่ย แตกไปแกะ อย่ามาเปรี้ยวแถวนี้ ถอยซะ เป็น แค่ อย่าจุก คิดว่าจุกแล้วเก่งเหรอจ๊ะ ไม่จุกนะจ๊ะน้องเศร้า น้องซ้ำ อีกไม่โตเลย อย่ามาเปรี้ยว อินโทนอินโทนไอ้เหี้ยเป็นแกะแล้วกูไปดิจ๊ะ ไม่รอแล้วจ๊ะ เป็นแกะไปแล้ว แกะแบะแบะแบะ คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อทั้งสิ้น เฮ้ย ว้าว ท่าเต้น ปวดใจปวดใจการตัดต่อของฉัน เราจะไม่ตัดต่ออุตส่าห์จะตัดฉากที่กูตายไป น้องๆความเชื่อใจศรัทธามันหายไปแล้ว ว่าน้อยโนวาตาชิกะ ซองเหรอ เดี๋ยวจะเติมมันเดี๋ยว เอ้ยเราจะเอาลิงนะครับ
ว่าน้องออนคนนี้พูดว่าอะไรบ้าง
อะไรวะ อะไรเนี่ย
เพื่อนนางงามที่ตกรอบแล้ว5คนเนี่ยนะคะขอความเป็นธรรม
เฮ้ยโอ้ จบ
คณะกรรมการ
เอาใส่กางเกงในสีดำเลย ทุเรศ
คะแนนหน่อยได้ไหม
ทุเรศ
แต่ไม่ได้รับตอบไงคะ
นะ กว่าน้อยเนาะ私神ねなななんとものいこいかね
ถ้าตอบคำถามไม่ดี
อ่ะโชว์ความหล่อกระป๋อ ข้าคือลิงไซคง จริงๆผมอยากได้ตัวเนี้ยเท่นะ แต่ลิงก็ดีนะลิงอ่ะ
ก็มีประเด็นข้อกังขาอยู่หลายเรื่องนะคะเดี๋ยวเราจะมา
เอาซองแล้วกันวันเนี้ย
กันว่ามีเรื่องไหนประเด็นไหนกันบ้างคือเรื่องแรกมันมีข่าวลือออกมาคุณผู้ชม มีข่าวลือออกมาในแวดวงพี่เลี้ยงนางงาม
คิดดูอันดับที่5ของคลิปที่แล้วเนี่ย มันเล่นสนุกขนาดนี้ แต่มันไม่ได้มันไง มันไม่มีความมันเลย มุมกล้องมันทำให้
รมการด้วยส่งเด็กๆเข้าประกวดด้วย
ความมันที่มีอยู่ในตัวเกมมันหายไป
4 คนนะคะ
กว่าดู
แล้วกลายเป็นว่ากระแสข่าวลือนี้มันไปสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก็เพราะว่า 4คนที่เป็นเด็กของคณะกรรมการเขาอ้างแบบนี้นะ
ซอง มา เอากูเล่นเอา เชื่อเลยกูมาผิดตัว
เข้ารอบหมดเลย
ให้มันได้อย่างนี้ดิ
ใช่
ไอ้ป๊อบ
คุณผู้ชมคะประเด็นนี้นะคะ
กว่าต้อง
นอกจากนี้ทางค่ายนางงามแห่งหนึ่งนะคะที่เป็นค่ายใหญ่ของภาคใต้ประกาศเลยว่า
ขี่สตอแล้ว ช อบไปเนี่ยไอ้
9 คนถอนตัว
กูเทพไปไหนวะ
คนก็เลยจับตามองว่าเอ๊ะ
ไปสองควง สองควง
สงสัยเรื่องล็อกมงกุฎในเวทีนี้เรื่องจริงละมั้งเพราะว่าถึงขั้นที่เด็กถอนตัวไม่ประกวดละ9คนเนี้ย
ปัง เป็นไง แก
เวทีนี้ถูกวิจารณ์หนักมากเรื่องของความไม่โปร่งใสนะคะ
จ้าละจ้ะ
เพราะ มีการเขียนให้คะแนนแบบนี้ค่ะ คนที่เขาเห็นเขาบอกว่าทำไมมันเขียนดูหยาบๆให้กันแค่นี้หรอง่ายๆแบบนี้ มันดูหยาบเกินไปไหม นี่นะคะและที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมากก็คือผลคะแนนของน้องออนหมายเลข32อะค่ะ
ได้แกกลับมาเป็นคนกลับมาเป็นคน
ได้คะแนนจากคณะกรรมการเต็ม 10 ได้ตั้ง 9เธอก็เลยสงสัยว่าเธอได้ 9เต็ม 10รอบตอบคำถามรอบสัมภาษณ์แล้วทำไมเธอตกรอบ
อยากกลับมาเป็นคน ไม่เล่น
ก็เลยเกิดความวุ่นวายขึ้นนะคะ
นะกี
สุดท้ายเวทีนี้จบลงด้วย
เป็นไงล่ะจ๊ะ
การไม่มีเจ้าของมงกุฎค่ะ
ได้ปืนแล้วของดี
กองประกวดก็เลยตัดสินแบบนี้นะคะว่าเงินรางวัล 200,000 บาท
อยากได้อยู่พอดีเลย แล้วกูไม่เอามาวะจริงด้วย เย้
หารกันเลยทั้ง10คนที่เข้ารอบ
โอ้โหยิงสะบ้านแตกเลย
นะคะ ใช่แล้วก็ได้คนละ 20,000 กลับบ้านไป
ไม่ก็นะครับผมไม่เกี่ยวนะครับมันพังบ้านพังนะครับ
นี่นะคะ
แรงกูแต่งชุดไก่เหรอ เห็นกูแต่งชุดไก่กันเหรอ ไอ้ชูเผาชูเผาชูเผา
สวยทุกคน
เป็นไงกลายเป็นแก่ทั้งบ้านอะมึงอะ
ค่ะ
สวยบัว
ค่ะ ใช่ถ้าภาคใต้ก็เวทีนี้แหละสวยทุกคนดังนั้นคณะกรรมการก็ต้องให้คะแนนอย่างรอบคอบนะคะ
จ้า
ค่ะ
ไปกินมาแล้วว่าคือเฮือเต็มเต็ม
มีเสียงสัมภาษณ์ของน้องออนด้วยนะคะลองฟังดูค่ะ
ไก่หน่วย แกะแกะแกะ
คะแนนโหวตคือจริงๆแล้ว
แกะกลายเป็นคนวะ
การที่จะได้เข้า
แกใครเป็นคนแอดดอปล่วงใน 20 ปีข้างหน้า
ก็เป็นคนสุดท้ายแล้วก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าแบบ
แดกไปดิ ไม่อยากได้เลย
ที่ประกาศออกมาผู้ที่เข้ารอบ
ร้านนะอุ้ยแกคนนี้ แตก กูจำได้มันยิงกูยิงมึงมาตอนนั้น
คือหนูกลัวว่ามันจะมีผลด้านลบมากๆเลยหนูกลัวว่า
มีเสียง คน
ชีวิตหนูที่จะอยู่ต่อไปในวงการนางงามต่อไปเนี่ยมันจะอยู่ภายใต้มันจะเป็นยังไง แต่พอหนูตื่นมา
แบบโอ้
แล้ว
มาดิครับของดีนั่นเนี่ย
ทำให้หนูความรู้สึกแย่ ตรงนั้นมัน
ทำอะไรจ๊ะ
ลดน้อยลงมากๆเลยค่ะมันเป็นพลังบวก
เก่งนะ
ที่ดีมากๆเลยให้กับหนูแล้วก็น้องๆทุกคนเลย คุณผู้ชมคะมาฟังคำชี้แจงจากกองประกวดกันบ้างนะคะ
ไอ้เหี้ยกูจะตาย
นายแพทย์ปวริศ ไทยีอามะผู้อำนวยการกองประกวด ออกมาบอกว่ายอมรับว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยืนยันว่าการจัดการประกวดและการลงคะแนนเป็นไปอย่างโปร่งใส
ฉันได้ ใครวะเนี่ย อย่า
มีการชี้แจงให้ทุกฝ่ายเข้าใจเรียบร้อยแล้ว
กูตาย เป็นไง
ขอยุติเรื่องนี้ ด้วยการแบ่งเงินรางวัลทั้งหมดให้กับผู้ผ่านเข้ารอบทั้ง10 คน
กระหายน้ำ กิน
เพราะถือว่าทำการจบลงด้วยดีค่ะ
กำ กินกูจะจำได้
แต่ถ้าบอกว่าทำความโปร่งใสไหมแน่นอนครับ
จำหน้ายายหนีไม่พ้นหรอก
ผมเป็นกลาง
จุบ ของดีเก็บ
ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย กับผู้เข้าประกวดทุกท่านรวมถึงท่านคณะกรรมการ
อันนี้มันปืนอะไร เนี่ย
คะแนนทุกอย่างคือมาจากการพิจารณาลงความเห็นที่สิ้นสุดจาก
จึบ ก็ ไม่ใช่ปืนที่อะไร
ท่านคณะกรรมการ
จึบ
นะฮะเราฟังเหตุผลทั้งสองฝ่ายกันไปแล้วนะฮะ
ใครยิงกูวะ
นะคะ
ท่านผู้ชมครับคลิปนี้เราไปตามจนเจอแล้วนะครับว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับ
เอาละ
มีผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะก็น่าจะเป็นแม่บ้านนะหรือว่าจะยังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟัง
ฮะเจ้า แกเจ้าละ ฮะ ระเบิดหิวยา
เขาไปทำความสะอาดพื้นที่โรงพยาบาล
เป็นไงล่ะจ๊ะหิวยา
นะเดี๋ยวไปดูคลิปกันแล้วกันนะฮะ
ระเบิด เออ ของนี้เก็บ
นี่ฮะในอาคารห้องผู้ป่วยรวม
ค่ะ
นะของโรงพยาบาล
ไป
ผู้ป่วยเขาสะอาดแล้วมีแอปพลิเคชันดัง TikTok
ผมรู้สึกว่าเลือดลดว่ะติดจะพิษแล้วน่ะ
ค่ะ
เขาจะเล่น speed เสียงอะไรพวกนี้นะ
ติดจะพิษแล้วกูเมากาว
นั้นเนี่ยไปกวาดหยักไย่โอ้โห
นะคลิปนี้ไม่ตัดต่อนะครับ
ร่วงราวเลย
เพราะคนไข้ยังนอนอยู่บนเตียงคนไข้ นี่ไงคะ
ครับ
ไม่ตัดต่อ
ระหว่างกวาดแล้วคนไข้ยังนอนอยู่ปลายไม้กวาด
ใช่
intro ของคลิปนี้นะผมจะเอาเป็นคลิปของ
เชื้อโรค ใช่ไหมเชื้อโรคอะไรพวกนี้เขาต้องระวังพิเศษอยู่แล้วนะครับ
intro เพลงของคลิปเก่าอุ้ย ไอสัตว์เลสโซน
โอ้คลิปที่แชร์ไปนี่วุ่นเลยนะฮะ
ลงตรงไหนไม่ลงลงตรงกูนะไอ้เหี้ย
ตกลงนะครับโรงพยาบาลแห่งนี้คือโรงพยาบาลนครพนมนะครับทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโดยยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดในพื้นที่โรงพยาบาลจริง
อย่าเป็ด สกิล เดี๋ยว ชุบ
เมื่อ30 สิงหาคมแต่ว่าคนในคลิปเนี่ยไม่ได้เป็นแม่บ้านหรือว่าเป็นคนมาทำความสะอาดที่ไหนอย่างไงแบบไหนอย่างไรนะครับเป็นพนักงานทั่วไปของโรงพยาบาลเขารับผิดชอบดูแลตึกอายุรกรรมหญิงชั้น
ไกล ไม่เจอคนเลย โดนซะแล้ว
2 เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานมา10 กว่าปี
แล้วกูจะข้ามทำเพื่อ
วันนี้เราได้คุยแล้วนะฮะผู้หญิงที่นั่งหันหลังเนี่ยนะครับเป็นคนที่วันเกิดเหตุเนี่ย ไม่ได้เข้าเวรหรอก
ค่ะ
แต่ที่ท่านไปเห็นเนี่ยไปกวาดหยักไย่เนี่ย มาเป็นจิตอาสา
หิวยาหิวยา
มันก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวเกิดขึ้น
ไอ้จุกนี่ ชิ เก่งละ เก่งยังไงละ พลังคือต่อของข้า ชนะไปแล้ว สำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับบ๊ายบาย พอใจเงียบๆนะครับก็ละกัน